น้อมกราบ คติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้ขอนำเสนอธรรมะในหัวข้อ ขนลุก ย้อนคำทำนายของหมอปลายพรายกระซิบจำได้หรือไม่ หมอปลายพรายกระซิบบอกไว้ นอกจากไฟไหม้แล้ว ให้ระวังเรื่องนี้ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ เรื่องนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะ จำได้หรือไม่ หมอปลายพรายกระซิบบอกไว้ นอกจากเหตุไฟไหม้แล้ว ให้ระวังเรื่องนี้ จากเหตุการณ์ไฟไหม้ผับที่ชลบุรีนำไปสู่หลายประเด็นค่ะ หนึ่งในนั้นก็มีการหยิบยกคำทำนายของหมอปลายพรายกระซิบ มาเชื่อมโยงที่เคยเตือนไว้ให้ระวัง นอกจากเรื่องไฟไหม้แล้ว เรื่องนี้ก็น่ากลัว เป็นประเด็นสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นณ ผับชลบุรี จากเหตุไฟไหม้นำไปสู่การเสียชีวิต จากผู้โดนไฟคลอกถึง 13 ร่าง และขณะนี้เสียชีวิตถึง 15 ศพ ขณะที่ยังมีคนบาดเจ็บอีกมากมาย จนถูกนำไปเทียบว่า เหมือนเหตุการณ์ไฟฟ้าที่เกิดขึ้นเมื่อหลายปีที่ผ่านมา ส่วนหนึ่งเนื่องจากว่าทางออกไม่ใหญ่โตมากนัก ซึ่งในมุมของความเชื่อ หากย้อนกลับไปถึงคำพยากรณ์ของหมอปลายพรายกระซิบ ที่เชื่อว่าสื่อสารกับท่านพญายมราชได้นั้น ก็เคยกล่าวถึงประเด็นเรื่องของไฟไหม้มาแล้ว จนหลายคนนำไปโยงว่าเหตุการณ์ครั้งนี้โยงกับคำทำนายของหมอปลาย หรือว่าจะใช่คำทำนายดังกล่าวจริงๆจำได้หรือไม่ หมอปลายพรายกระซิบบอกไว้ นอกจากไฟไหม้ให้ทุกท่านระวังเรื่องนี้ ขณะที่คำทำนายของหมอปลายพรายกระซิบได้เคยเตือนไว้ว่า ในช่วงครึ่งปีหลัง สิ่งที่กลัวคือกลัวเรื่องน้ำ ไม่รู้น้ำอะไร อยากจะเตือน น่าจะเป็นเรื่องของอุทกภัยมากกว่า ที่อยากให้คนไทยระวังกันมากๆ ในเรื่องของน้ำ ไม่ว่าจะเป็นน้ำขัง น้ำท่วม น้ำทะลักมาแน่นอนค่ะ ต้องระวังกันมากๆ จะมีน้ำกับไฟมาอีกแล้ว ไฟน่าจะเป็นที่เล็กๆ ที่ควันขโมงได้พอสมควร หรือโรงงาน แต่ไม่ใช่พื้นที่ป่า เลยมองว่าเหมือนที่เล็ก ช่วงนั้นก็อาจจะเยอะหน่อย ส่วนเรื่องน้ำน่าจะเป็นน้ำจากฝน และน้ำที่เก็บไม่ดี น้ำทะลัก น้ำนองจะมาอีก ปัญหาเดิมๆเลย ทั้งนี้เรื่องดังกล่าวเกี่ยวกับคำพยากรณ์ของหมอปลายพรายกระซิบนั้น เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังข้อมูลค่ะ ทางเราขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิต และผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ พร้อมร่วมอาลัยถึงบุคคลผู้จากไปด้วย สำหรับเหตุการณ์ครั้งนี้จะกลายเป็นอีกหนึ่งบันทึกหน้าใหม่ ที่จะทำให้ผู้ที่เกี่ยวข้องกับสถานบันเทิง ได้ตระหนักถึงเรื่องของความปลอดภัยได้ขนาดไหนก็ต้องมารอดูกัน และเชื่อว่าเหตุการณ์ร้ายๆไม่มีใครอยากให้เกิดค่ะ และในวันที่ 7 สิงหาคมที่ผ่านมา ภิกษุณีสุทัศนา หรือหมอปลาย ก็ได้ออกมาไลฟ์สด เปิดเผยถึงกรณีที่เคยทำนายก่อนที่จะไปบวชที่ประเทศศรีลังกา โดยภิกษุณีสุทัศนาหรือหมอปลายพรายกระซิบ เคยได้ทิ้งคำทำนายพยากรณ์เอาไว้ก่อนที่จะไปบวชที่ประเทศศรีลังกา เนื่องจากสื่อสารกับท่านพญายมได้ ก็เคยกล่าวถึงประเด็นไฟไหม้ทิ้งไว้ชัดเจน หลายคนก็นำไปโยงเหตุการณ์ไฟไหม้ผับที่ชลบุรี ครั้งนี้ตรงกับคำทำนาย รวมไปถึงในช่วงครึ่งปีหลังที่หมอปลายเคยบอกว่า สิ่งที่กลัวคือเรื่องของน้ำ ไม่รู้น้ำอะไร อยากจะเตือน น่าจะเป็นเรื่องของอุทกภัย ภิกษุณีสุทัศนาหรือหมอปลายพรายกระซิบ ก็ได้ไลฟ์สดถึงเหตุการณ์ไฟไหม้ผับที่ชลบุรีว่า เพิ่งได้รับเรื่องจากโยมทางเมืองไทย ส่งเหตุการณ์มาให้ดู ว่ามีคลิปที่เคยทำนายเอาไว้ ตั้งแต่สมัยเป็นโยม และเหตุการณ์นี้สูญเสียค่อนข้างเยอะ ประเทศของเรามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องไฟหลายครั้งอยู่พอสมควร โดยขอแสดงความเสียใจ และขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับบุคคลที่เสียชีวิต และบุคคลที่ได้รับบาดเจ็บ ขอให้ร่างกายหายเร็วๆ ฟื้นฟูเร็วๆ ภิกษุณีหมอปลาย ตั้งใจทำสิ่งนี้ให้ผู้เสียชีวิตไฟไหม้ผับชลบุรี ไม่อยากให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก ต่างฝ่ายต่างไม่รู้ อย่าไปโทษสิ่งที่มองไม่เห็นแล้วกัน ฉะนั้นเราป้องกันทุกอย่างได้ด้วยความไม่ประมาท พอดีได้พูดคุยกับภิกษุณีรูปอื่นว่า ในวันพระนี้พอดีเมืองไทยเราเกิดเหตุนี้เกิดขึ้น และตัวเราเองได้เคยพูดทำนายเอาไว้ ก็จะขอสวดมนต์และอุทิศบุญใหญ่ให้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ให้กับผู้ที่สูญเสีย ขอฝากไว้ว่า ทุกคนอย่าใช้ชีวิตอย่างประมาท เราไม่ควรที่จะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก ถ้าเราใช้ชีวิตไม่ประมาท ทำตามกฎหมาย ทำตามกฎทุกอย่างที่ทางรัฐสร้างมา สาธุ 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 ท่านผู้ฟังคะ เรามาย้อนฟังคำทำนายของหมอปลาย เตือนครึ่งปีหลัง หลังเกิดเหตุไฟไหม้กันค่ะ เมื่อวันที่ 5 สิงหาคม กรณีเพลิงไหม้สถานบันเทิง เมาเทนบี ผับอำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี เมื่อเวลาตี 1 วันที่ 5 สิงหาคม ซึ่งมีผู้บาดเจ็บหลายสิบราย และเสียชีวิตล่าสุด 15 ศพนั้น หมอปลายพรายกระซิบ ก่อนที่จะเดินทางไปบวชเป็นภิกษุณีที่ประเทศศรีลังกา โดยวันที่ 31 พฤษภาคม ก็จะมีการปลงผมที่วัดสุวรรณภูมิ พุทธชยันตี ก่อนที่ในวันที่ 7 มิถุนายน จะเดินทางไปที่ประเทศศรีลังกา เพื่อเตรียมบวช ซึ่งตามขั้นตอนการบวชจะมีความซับซ้อนหลายขั้นตอน ความตั้งใจเดิมของเจ้าตัวอาจจะอยู่ยาวประมาณ 1 ปี ซึ่งหมอปลายระบุว่าจะโกนผมนุ่งเหลืองประมาณ 3-6 เดือน การบวชครั้งนี้เพื่อถวายท่านยม เพราะท่านให้หมอปลายทำนายมาแต่ละเรื่องค่อนข้างเกินตัว กลัวว่าดวงตัวเองจะมีปัญหา พอเรื่องมันเกิดขึ้นมากๆ พลังชีพมันตก ไม่นานมานี้ ตนก็เพิ่งออกจากโรงพยาบาล เพราะว่าพลังชีพหาย เหมือนกับว่าเราต้องทำตามสัญญาเกี่ยวกับหน้าที่ที่เราต้องทำ เหมือนเป็นการเพิ่มเติมพลัง กลับมาอาจจะแม่นหนักกว่าเดิมก็ได้ โดยก่อนที่จะหายหน้าไป หมอปลายได้ทำนายครึ่งปีหลังของปี 2565 ก่อนจะพักการดูดวง เตรียมเดินทางไปบวช โดยเผยว่า ดวงของวงการบันเทิงครึ่งปีหลัง จะมีข่าวเรื่องการเลิกรากันค่อนข้างเยอะ ส่วนเรื่องแต่งงานก็ครึ่งๆเลย จะมีดวงดาวใหม่ๆขึ้นมาเร็วๆนี้ จู่ๆก็ขึ้นมาแบบช็อกวงการ ดังเปรี้ยงปร้าง น่าจะเป็นผู้ชายหนุ่มหน้าหวาน ส่วนคำทำนายที่ว่า ดาราคู่จิ้นคู่ดังจะแต่งงาน ซึ่งฝ่ายหญิงผมสั้นก็ตามที่คิดไว้ และคิดว่าน่าจะมีอีกหลายคู่ เรื่องข่าวช็อกวงการบันเทิงครึ่งปีหลัง คงเป็นเรื่องของการเลิกลา การทะเลาะกันมากกว่า เรื่องการสูญเสียจะน้อยลงมากแล้ว ไม่น่ากลัวเหมือนตอนต้นปี ล่าสุดมีการแชร์คำทำนายของหมอปลายพรายกระซิบที่เคยเตือนในช่วงปีหลังว่า สิ่งที่น่ากลัวคือเรื่องน้ำ ไม่รู้น้ำอะไร จะมีน้ำมากับไฟ ไฟน่าจะเป็นที่เล็กๆที่ควันขโมงได้พอสมควร หรือโรงงาน แต่ไม่ใช่พื้นที่ป่า เลยมองว่าเหมือนที่เล็ก ช่วงนั้นก็อาจจะเยอะหน่อย ส่วนเรื่องน้ำน่าจะเป็นน้ำฝน และน้ำที่เก็บไม่ดี น้ำทะลัก น้ำนองจะมาอีก ปัญหาเดิมๆ ช่วงเดือนตุลาคมถึงพฤศจิกายนจะมีปัญหาการศึกษา การท่องเที่ยว ที่คนจะเริ่มหันมาโทษการจัดการ ความปลอดภัยไม่ดี ถ้าท่านพูดเรื่องของความปลอดภัย เรื่องคนไปเที่ยว หรือต่างชาติเข้ามา แล้วมีการเสียชีวิต หรือมีเหตุอะไรที่ไม่ควรเกิดขึ้น ที่เห็นอีกรอบคือเรื่องของเครื่องบิน ช่วงประมาณปลายปี การบินมีปัญหา เครื่องบินมีเหตุ มีถี่ๆประมาณ 3-4 เรื่อง ทั้งในและนอกประเทศ ส่วนที่อยากจะเตือนประชาชนในช่วงครึ่งปีหลังเป็นเรื่องของอุทกภัย อยากให้คนไทยระวังกันมากๆ เรื่องน้ำไม่ว่าจะเป็นน้ำขัง น้ำท่วม น้ำนอง น้ำทะลักมาแน่นอน ต้องระวังมากๆค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากท่านผู้ฟังทุกท่านร่วมแชร์เรื่องราวนี้เพื่อเป็นธรรมทาน การให้ธรรมะชนะการให้ทั้งปวง ขอบคุณและสวัสดีค่ะ